สวัสดีครับ อุบลราชธานี วันนี้วันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 ผมอยู่ที่ถนนพรหมเทพ หน้าวัดหลวง วัดหลวงเป็นวัดแห่งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี ผมกำลังเดินทางไปทางทิศตะวันตก ผ่านแยกถนนราชบุตร ซ้ายมือเป็นตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่ ด้านหน้าคือวงเวียนน้ำพุ วงเวียนน้ำพุมีแห่งนี้ที่เดียว ในตัวเมืองอุบล ผมจะผ่านวงเวียนตรงไปที่วัดสุปัฏนารามวรวิหาร ขวามือเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษา ผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ทางซ้ายมือ วัดสุปัฏเป็นวัดธรรมยุติกนิกายแห่งแรกในภาคอีสาน เลี้ยวซ้ายหน้าวัดสุปัฏนาราม ไปตามถนนสุปัฏ เลี้ยวขวาไปตามถนนเลียบแม่น้ำมูล ตรงไปเป็นทางเก่า ชื่อถนนพนม ต้องเลี้ยวซ้ายไปตามถนนเลียบแม่น้ำมูล ตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ขวามือเป็นทางเก่าออกมาจากถนนพนม ถ้าตรงไปที่ทางขวามือจะไปที่บ้านวังสว่าง เป็นชุมชนที่ย้ายมาจากวังสงัด ข้ามสะพานลำมูลน้อย เส้นทางนี้เป็นทางลัดที่เดินทางออกมาจากตัวเมืองอุบล ไปยังสะพานข้ามแม่น้ำมูลแห่งที่2บริเวณทางไปหาดคูเดือและร้านอาหารกกขาม เส้นทางนี้ยังเป็น2เลน ยังไม่ขยายเพิ่มเป็น4เลน เส้นทางนี้เมื่อก่อนยังไม่ปรับปรุง ผมเดินทางผ่านเส้นทางนี้มากว่า 15 ปีแล้ว เข้าเขตบ้านท่ากกแห่ กกแห่เป็นชื่อต้นไม้ ภาษาไทยกลางเรียก ต้นสตือ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพล จังหวัดระยอง สมเด็จพระเจ้าตากสินผูกช้างไว้ ก่อนเข้าตีเมืองจันทบุรี ผมนำภาพต้นสตือ หรือต้นกกแห่มาให้ดูด้วย ซ้ายมือเป็นวัดกกแห่ ต้นกกแห่ในวัดนี้ไม่มีแล้วครับ บริเวณนี้ในหน้าฝน น้ำท่วมสูงทุกปี ถนนเส้นใหม่ที่จะสร้าง จะต้องยกให้สูงมากกว่านี้ น่าจะสูงเกือบถึงหลังคาบ้าน หรือสร้างถนนในเส้นทางใหม่ทางด้านขวามือ ตรงนี้เป็นที่สูงชัน ถนนข้างหน้าคือถนนเลี่ยงเมือง ผมจะเลี้ยวซ้าย ยูเทิร์นลอดใต้สะพาน ยูเทิร์นลอดใต้สะพานแห่งนี้มีทั้งสองด้าน ที่ปลายสะพานแห่งนี้ ซ้ายมือเป็นเส้นทางไปหาดคูเดือ ก่อนเลี้ยวเข้าถนนเลี่ยงเมือง ต้องดูรถที่มาทางด้านขวามือด้วย ถนนเลี่ยงเมือง เรียกว่าถนนหมายเลข 231 ด้านซ้ายมือเป็นเส้นทางเก่า ขวามือเป็นเส้นทางที่ขยายใหม่ ซ้ายมือเป็นบ้านทัพไทย เป็นที่ตั้งกองทัพไทย สมัยเกิดกบฏผู้มีบุญ ที่อุบลราชธานี ผ่านสะพานลอย ขวามือเป็นโรงเรียนบ้านทัพไทย และบริเวณสุสานคริสต์ ปั๊มปตท.อยู่ทางขวามือ กล้องหน้ารถติด GPS จะบอกความเร็วของรถขณะเดินทาง เป็นตัวเลขทางมุมล่างซ้าย ขณะนี้ขับด้วยความเร็ว 53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่าน SCG และไทยวัสดุทางด้านขวามือ เสียงไซเรนของกล้องติดตัว ทดลองเปิดเสียงในรถ ข้างนอกรถคงไม่ค่อยได้ยิน ด้านหน้าทางขวามือ คือห้างเซ็นทรัลอุบล ซ้ายมือที่เห็นเครื่องบิน คือมหาวิทยาลัยราชธานี ใต้สะพานมียูเทิร์นที่มาจากฝั่งขวามือ ระวังรถที่ลอดใต้สะพานทางซ้ายมือด้วย ถ้าต้องการข้ามไปห้างเซ็นทรัลทางขวามือ ต้องยูเทิร์นลอดใต้สะพานมูลน้อยครับ ห้างรวมสินไทยโซลาร์เซลล์ทางซ้ายมือ รถบรรทุกทางซ้ายมือจะยูเทิร์นลอดใต้สะพานไปทางขวามือ ที่สะพานแห่งนี้ไป ผมจะลองเปิดเสียงไซเรนอีกครั้งหนึ่ง ด้านหน้าเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทางต่างระดับดงอู่พึ่ง ผมจะต้องเลี้ยวซ้ายออกจากเส้นทางนี้ จะต้องขึ้นวงเวียนทางต่างระดับ เลี้ยวไปทางขวา เข้าสู่ถนนแจ้งสนิท วันหลังถ้าเดินทางผ่านเส้นทางต่างๆ จะนำมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ สวัสดีครับ